วันนี้ส้มพาทุกคนมาเช็คอินที่เขาดินสอกันค่ะ
เขาดินสอนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลบางสน อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพรค่ะ ที่นี่นะคะนอกจากเป็นจุดชมวิวธรรมชาติของอำเภอปะทิวแล้วนะคะ ก็ยังเป็นจุดชมเหยี่ยวอพยพที่สำคัญระดับโลกเลยค่ะ โดยในช่วงเดือนตุลาคมของทุกปีนะคะ
ก็จะมีฝูงเหยี่ยวและนกนานาชนิดนะคะ บินอพยพหนีหนาวมาจากประเทศจีนค่ะสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะมากางเต็นท์ที่นี่นะคะ ก็สามารถมากางเต็นท์ได้ค่ะ แต่ต้องแจ้งให้กับเจ้าหน้าที่ที่รักษาความปลอดภัยอยู่ด้านบนก่อนนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปกันต่อเลยค่ะ ที่นู่นค่ะ อ่าวสะพีและหาดทุ่งวัวแล่นค่ะ
ไปกันเลยค่ะสำหรับทางขึ้นลงเขาดินสอนะคะ ก็จะมีความชันนิดหน่อยค่ะ ขอให้เพื่อนๆขับขี่รถด้วยความระมัดระวังกันด้วยนะคะ ตอนช่วงลงเขานะคะ วิวก็ดีใช่ย่อยเลยค่ะ สังเกตดูนะคะเพื่อนๆ สวยมากเลยค่ะ อยากให้เพื่อนๆมาเห็นกับตาตัวเองมากๆเลยค่ะ ขับรถต่อมาจากเขาดินสออีกนิดนึงนะคะ ก็จะถึงอ่าวสะพีค่ะ เป็นอ่าวที่เงียบสงบมากๆเลยค่ะ และก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยค่ะ ด้านซ้ายก็จะเป็นหน้าอ่าว ด้านขวาก็จะเป็นตลาดในที่เดียวเลยค่ะ
ขับรถต่อไปอีกนิดนึงนะคะ ก็จะถึงแล้วค่ะ หาดทุ่งวัวแล่นค่ะ
เป็นชายหาดที่สวยงามและมีชื่อเสียงที่สุดของจังหวัดชุมพรเลยค่ะ เนื่องจากที่นี่นะคะ มีเม็ดทรายที่ขาวนวลละเอียดและนุ่มเท้ามากๆเลยค่ะ แถมชายหาดที่นี่นะคะ ยังมีความลาดเอียงลงสู่ทะเลทีละน้อยนะคะทำให้เหมาะแก่การมาเล่นน้ำที่นี่มากๆเลยค่ะสำหรับเพื่อนๆที่มาเที่ยวชุมพรและต้องการใช้รถอย่าลืมนึกถึงเรานะคะ อุษารถเช่าชุมพรค่ะ